ห้าราศีคนดวงดีรับตรุษจีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานปังรักหวานเงินเต็มกระเป๋า ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ ห้าราศีเด่น ต้อนรับเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ราศีไหนการงานก้าวหน้า การเงินโดดเด่น คนโสดสมหวังดังที่รอ ได้แก่ ราศีเมษ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม การงานดวงชะตามีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมาก หากทำงานใดอยู่ งานนั้นจะมีโอกาสสำเร็จได้ด้วยความสามารถของคุณเอง แนะนำให้คุณหมั่นสวดมนต์ไหว้พระเพื่อเป็นการเสริมดวง การเงินสบายใจหายห่วง ช่วงนี้การเงินดี ไม่มีประเด็นอะไรที่ต้องปวดใจ ความรักคนมีคู่ แม้ว่าช่วงนี้ความรักจะดูราบเรียบไปหน่อยแต่โดยรวมยังอยู่ในเกณฑ์ดี คนโสดมีโอกาสสานต่อความสัมพันธ์จากเพื่อนกลายเป็นคนรัก ราศีพฤษภ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึง สิบสาม มิถุนายน การงานในช่วงนี้การงานจะดูเรียบไป คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จในการทำงานได้ แต่จะไม่มีแรงสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ทุกอย่างต้องพึ่งพาตนเองทั้งหมด แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาปลูกบริเวณหน้าบ้านเพื่อเสริมดวง การเงินมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่องไม่ขาดมือ แต่ลาภก้อนใหญ่ๆจะยังไม่เข้ามาในช่วงนี้ ความรักคนมีคู่ ช่วงนี้ความรักอาจจะดูเงียบๆไปบ้าง แต่ในใจยังรักกันอยู่ คนโสดยังรักษาความโสดได้เป็นอย่างดี ราศีกรกฎผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบหก สิงหาคม การงานดวงมาฟ้าเปิด สำหรับดวงชะตาชาวราศีกรกฎในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างหนักหน่วงมากพอสมควร แต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้น ปัญหาที่มีจะคลี่คลายไปมาก การเงินช่วงนี้การเงินราบรื่นดี มีโอกาสสมปรารถนาในเรื่องของการเงินอย่างมาก แนะนำให้คุณทำบุญบริจาคเงินช่วยเหลือคนยากไร้เพื่อเป็นการเสริมดวง ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์อยู่ในเกณฑ์ที่มีความสุขความสมหวังมากขึ้น คนโสดมีเกณฑ์มีคนเข้ามารักมาชอบแบบไม่รู้ตัว ราศีกันผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม การงานดวงชะตาโดดเด่นถึงขีดสุด ดวงเปลี่ยนแปลงจากร้ายกลายเป็นดีมาก ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่จะเข้ามาเยือนในชีวิตคุณอีกไม่นานเกินรอ การเงินถือว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินดีแบบเกินความคาดหมาย จะมีโอกาสทางการเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง คิดหวังเรื่องเงินทองจะสมหวังทุกประการ แนะนำให้คุณทำบุญถวายน้ำปานะเพื่อเป็นการเสริมดวง ความรักคนมีคู่ความสัมพันธ์รักดี เพราะต่างคนต่างเป็นผู้ใหญ่ คนโสดมีโอกาสได้พบเจอคนดีๆก็คราวนี้ ราศีมังกรผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ การงานดวงมาฟ้าเปิด ดวงชะตาดีขึ้นมากเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมา ชาวราศีมังกรจะชื่นใจเพราะมีข่าวดีเข้ามาในไม่ช้า การงานจะสำเร็จราบรื่นทุกประการ แนะนำให้คุณทำบุญถวายน้ำดื่มหนึ่งแพ็คเพื่อเป็นการเสริมดวง การเงินอยู่ในเกณฑ์ดีมากๆ มีโอกาสรับทรัพย์แบบจัดเต็ม คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักจากที่เคยจืดจางจะกลับมาหวานชื่นอีกครั้ง คนโสดตอนนี้ดวงความรักยังเงียบๆอยู่ หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ